ความเจริญจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำเสริวะวานิชาชาดก มาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟัง ชาดกเรื่องนี้ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า ในกัปที่ห้า นับถอยหลังจากกัปนี้ไป มีพ่อค้า ที่ขายเครื่องประดับขายกิฟต์ช็อปอยู่ สองคน ที่อยู่ใน เมือง เสรีวะ เป็นเมืองเดียวกัน อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน ทั้งสองคนก็เร่ขายของไปเรื่อยๆ คราวหนึ่งได้มาถึง ตำบลหนึ่งพร้อมๆกัน พ่อค้าอีกคนหนึ่งเข้าทางทิศตะวันตก พ่อค้าอีกคนหนึ่งเข้าทิศตะวันออก พ่อค้าที่เข้าทางทิศตะวันตก ได้เดินขายมาเรื่อยๆ จนถึงบ้านเศรษฐีตกยาก บ้านหนึ่ง บ้านหลังนี้ก็มียายกับหลานอยู่ หลานได้ยิน คนมีของมาขายเมื่อเห็นของเล่นก็ร้องอยากจะได้ของเล่น ยายก็บอกว่าไม่มีเงินจะซื้อ หลานก็บอกว่ายายก็มีถาดเก่าๆเอามาแลกก็ได้ ยายก็ไปหยิบถาดเก่ามา ส่งให้ พ่อค้าได้ดู พ่อค้าเมื่อหยิบขึ้นดูแล้วใช้ เข็มแหลมๆ ขูดดูก็รู้ว่า นี่เป็นถาดทองคำ มีค่ามาก แต่ก็มีความโลภว่าอยากจะได้ฟรี ก็บอกยายไปว่า ถาดใบนี้ไม่มีค่า แลกของอะไรไม่ได้หรอกว่าแล้วก็วางถาดแล้วก็เดินขายต่อไป โดยไม่ใยดี แต่เวลาต่อมาพ่อค้าที่เข้าทางทิศตะวันออก ก็ได้เดินขายของมาเรื่อยๆ จนถึง บ้านยายกับหลาน หลานเห็นว่ามีคน เอาของมาขายอีกคนหนึ่ง ไม่เห็นของเล่นก็อยากจะได้ของเล่นก็บอกยายว่า อยากจะได้ของเล่นยายก็บอกว่าไม่มีเงิน พ่อค้าคนเมื่อสักครู่นี้ก็บอกว่า ถาดก็แลกไม่ได้ เมื่อหลานลบเล้ามากๆยายก็อดรนทนไม่ได้ก็เอาถาดใบเก่า มาให้พ่อค้าดู พ่อค้าเมื่อหยิบขึ้นมาดู แล้วเอา เข็มแหลมๆ ขีดดูก็รู้ว่านี่เป็นถาดทองคำมีมูลค่ามาก ก็บอกยายว่า ถาดใบนี้เป็นถาดทองคำมีค่ามาก จะให้ของ ที่นำมาขายเนี่ยทั้งหมด และแถมเงินให้อีกห้าร้อยกหาปณะ ยายก็ตกลง พ่อค้าก็นำของทั้งหมด ให้หลานให้ยายไปพร้อมทั้งเงินห้าร้อยกหาปณะ แล้วก็นำถาด เดินทางกลับ ไปขึ้นเรือที่ท่าเรือ ข้ามเรือที่ จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อที่จะกลับบ้าน ฝ่ายพ่อค้าที่เข้าทางทิศตะวันตก เดินย้อนรอยกลับมาที่บ้านยาย เพื่อที่จะเอาถาดเปล่าๆแล้วก็ร้องหาหลานหายายว่า ถาดใบนั้นไปไหน ยายก็บอกว่าถาดใบนั้นน่ะพ่อค้า อีกคนหนึ่งเอาไปแล้ว เท่านี้เอง พ่อค้าก็รู้ว่า ถูกพ่อค้า คนที่ขายของร่วมกันนั้นเอาไปแล้ว จึงวิ่งตามไปที่ท่าเรือ ปรากฏว่าพอวิ่งตามไปถึงท่าเรือเรือก็ไปอยู่กลางแม่น้ำแล้ว ลองเรียกให้พ่อค้า กลับมาพ่อค้าก็ไม่กลับ เมื่อเสียใจมากๆก็อกแตกตาย แต่ก่อนที่จะตายก็ผูกอาฆาตผูกเวรเอาไว้ว่า ขอให้ได้ ตามล้างตามผาน พ่อค้าคนนี้ไปทุกภพทุกชาติ แล้วก็กระอักเลือดตาย ต่อมาชาติสุดท้าย พ่อค้าทั้งสองคน พ่อค้า ที่ค้าขาย ทางทิศตะวันตก ที่เป็นคนโกง ชาติสุดท้ายเกิดมาเป็น พระเทวทัต ส่วนพ่อค้าที่ซื่อสัตย์ชาติสุดท้ายเกิดมาเป็นพระพุทธเจ้า นี่แหละญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย การค้าขายที่คดโกงกับการค้าขายที่ซื่อสัตย์ จะมี ชีวิตที่ผิดแปลกกันอย่างนี้ ชาดกเรื่องนี้มีมาแล้วหลายพันปี แต่ถ้าญาติโยม ได้ รู้วิถีชีวิตของคนซื่อและคนโกง ถ้า เราทำมาหากินโดยซื่อสัตย์สุจริต ชีวิตของเราก็จะมีความสุขสบายได้นั่นเอง อาตมาภาพนำมาเจริญพรให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟังเจริญพร